มาไลฟ์สดขายอาหารนะคะ เป็นผลไม้รวมนะคะตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะคะ ท่านใดเมตตานะคะเอ็นดูน้องช้างก็สามารถโอนคะแนนให้น้องได้นะคะ ตามหมายเลขบัญชีที่อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ แวะเข้ามาอุดหนุนผลไม้ได้นะคะ ท่านละหนึ่งตะกร้าสองตะกร้านะคะ ก็มีความหมายกับพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมหนึ่งท่านสองท่านสามท่านนะคะมาไลฟ์สดขายอาหารนะคะ เป็นผลไม้รวมนะคะตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะคะ ท่านใดเมตตานะคะเอ็นดูน้องช้างก็สามารถโอนคะแนนให้น้องได้นะคะ ตามหมายเลขบัญชีที่อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ แวะเข้ามาอุดหนุนผลไม้ได้นะคะ ท่านละหนึ่งตะกร้าสองตะกร้านะคะ ก็มีความหมายกับพวกเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามานะคะ
อ่า ชื่ออะไรพี่ตัวนี้ชื่ออะไร จิ๋ม
น้องติ๋มน้องติ๋ม
น้องเต็มอ๋อน้องเต็มอ่าน้องเต็ม
ก็เดือดร้อนในการ การอยู่การกินทุกอย่างของช้างและ ควานช้าง ต้องหารายได้เสริมเพิ่มมาอีก ว่าแต่ก่อนมีเงินเดือนกินมีค่านั่นค่านี่ให้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากบางคนต้องปลีกตัวออกไปทำงานก่อสร้าง อะไรก็ได้ที่ทำแล้วมีเงินมาจุนเจือช้าง อีกทีแล้วก็การกินการอยู่ของครอบครัวอีกที ค่อนข้างที่จะลำบากมากครับวันหนึ่ง
ต่อวันเนี่ยประมาณเฉลี่ย
ต่อวันเฉลี่ยแล้ว ถ้าเรา เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยบาทต่อวันช้างนะครับไม่เกี่ยวกับคนนะฮะ เพราะว่าช้าง อย่างกินประหยัดนะครับอันนี้คือต้องไปเกี่ยวหญ้ามาเสริมด้วยนะครับและที่สองสามร้อยถึงสี่ร้อยกว่าบาทนี่เป็นสับปะรดที่เราต้องซื้อบางทีก็ต้องซื้อกล้วยด้วยค่อนข้างที่จะลำบากมากครับค่าใช้จ่ายก็สูง
คนอยู่กี่ชีวิตแล้วก็ช้างกี่เชือกครับ
โดยรวมแต่ก่อนนี้ช้างอยู่นี่เยอะ พอโควิดเข้ามาปุ๊บ ต่างคนก็ต่างขนแยกย้ายไปอยู่ที่สุรินทร์ บางคนก็ไม่ไปก็ปักถักอยู่ปักฐานอยู่ที่นี่ ที่นี่มีอยู่ประมาณหกเชือก
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ณปัจจุบันนะฮะหกเชือกควานช้างก็หกท่านแล้วก็ครอบครัวของควานช้างด้วยครับ
รวมทั้งหมดประมาณกี่คนครับ
ประมาณสิบสิบห้าสิบหกคนได้ครับก็ช่องทางที่เรา จะให้ช้างได้กินแล้วอยู่นี่มีการไลฟ์สดของควานช้างแต่ละคนนะครับ มีการไลฟ์สดแล้วก็ อย่างผมก็เพิ่งทำทำ YouTube บ้างทำช่องของตัวเอง
แล้วรายได้เข้ามาเป็นยังไงบ้างพี่
ได้รับผลตอบรับดีไหม
อ่าดีไหม
ตอนนี้รายได้การทำเอ่ออย่างเขาไลฟ์สดอย่างนี้ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่บางวันครับแล้วแต่แม่แม่ใจดีที่จะอุดหนุนให้ บางวันใจเจอแม่ใจดีก็อุดหนุนเยอะ บางวันก็ไม่ได้เลยครับ ก่อนหน้านี้เกิดกรณีน้องกวักเงินนะครับลูกของ ช้างเชือกอีกเชือกหนึ่ง เมื่อเมื่อกี่ปีแล้วครับพอเหนือ ต้นปีที่ผ่านมานะครับได้เป็นป่วยแล้วท้องร่วง มันโรคโรคอะไรนะ เคอร์ฟี่ ได้เสียชีวิตไปสองเชือก
หรือเราดูแลกันเองหรือยังไงครับ
มีครับหน่วยงาน หน่วยงานมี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 มาดูแลครับเราติดต่อไปครับถ้าเราไม่ติดต่อก็ไม่ได้มา เราต้องติดต่อ
คือจะติดต่อไปเฉพาะเวลาที่ช้างมีปัญหา
เคสหนักๆครับใช่ครับจำเป็นที่สุดก็คือ
เนี่ยตะกี้มันดังอยู่ไปกดทำไม
เอ่อ
เลี้ยว
ของควานหรือควานอะไรก็ประมาณพวกของแห้งครับอะไรที่มันใช้เกณฑ์แล้วก็พวก
เรียกมันดัง
ยา ยาพวกรักษาช้างใช่